เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี่นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds นั่นเองครับผม เอาล่ะวันนี้เรามาช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์กันนะครับว่า ผมจะสามารถเล่นออกมาได้ดีขนาดไหนนั่นเอง พลังของทุกคนนะจะส่งผ่านมาถึงผมครับ และผมจะเจอตัวที่ต้องการเล่นสายตามที่ชอบได้ ผมกำลังรออยู่นะครับทุกคน มา ลาวคู่ต่อสู้ที่คู่ควร มี Lich King แล้วก็ซินดาโกรซาตานี้มีวิญญาณธาตุโจรสลัดเมอร์ล็อกปีศาจและก็บีส น่าสนใจ ผมเอา Lich King แล้วกันเนาะไม่ค่อยได้เล่นเลย Lich King ความสามารถดีนะ มอบเกิดใหม่ให้ได้ ผมไม่เห็นมันน้อยแต่เห็นทีไรนี่หยิบทุกทีเลย ซินดาโกซ่าก็เคยเล่นไปแล้วก็คือว่าความสามารถในการถ้ามีการแช่แข็ง ตัวที่ถูกแช่แข็งจะบวก 2-1 ครับผม บวกพลังโจมตี 2 พลังชีวิต 1 มา
คู่ต่อสู้หน้าใหม่7 คน พร้อมไหม
ผมว่าไม่มีอะไรเสียหายในการหยิบเมอร์ล็อกเลยเนาะ ดีด้วยซ้ำ แล้วก็ใส่ให้ได้ด้วย ไม่ตายง่ายๆละ แลม เดี๋ยว ตานี้ไม่มีเครื่องจักรและมังกร พอไม่มีเครื่องจักรเนี่ย การเล่นเจ้า Lich King ก็อาจจะลำบากขึ้นนิดนึง คือถ้ามีอ่ะมันจะเล่นได้น่ารักขึ้นอีกมาก
บอกใครนะ
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกได้เหมือนกัน
ข้าเชียร์เจ้าอยู่
เชียร์ผมเหรอ ผมซวยละ เชียร์ทีไรแย่ทุกที แต่รู้สึกว่าตานี้จะไม่นะครับ lich king ต้นเกมเก่งนะ
ของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
เก่ง อัพด้วย อัพด้วย เขาได้อะไร เขาได้โจรสลัด ผมไม่รู้ว่าโจรสลัดตัวไหนนะสิ ไม่เป็นไรหรอก ตัวไหนก็ได้ จัดมา ด่านนี้มีอะไรน่าเล่นครับ นั่นคือ Beast น่าสน เสมอ ดีที่หนึ่งที่สองไม่ควรที่จะทำร้ายกันนะครับ ควรจะช่วยเหลือกัน
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
โอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย ผมขายเจ้านี้ไปใช่ไหม แต่ผมก็หยิบมาสองตัวแบบนี้ยังไงล่ะ ชึบใส่เกิดใหม่ครับ เป็นการเกิดใหม่ที่เยี่ยมเลย อย่างน้อยมันก็เป็นท้อนนะ ศัตรูเป็นปีศาจครับ แต่ผมไม่เชื่อเขาคงจะพัฒนาหยิบมา2ตัวหรืออะไรแล้วล่ะ เขาคงจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อาจจะเป็น Elemental 2ตัว แต่จะเป็นแบบไหนต้องดูครับ Elemental นิดนึง เกิดไหม โอเค <laughs> ดาวไม่ลดเลย นี่แน่ <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้ก็หยิบ2ตัวเหมือนเดิม ผมเอาอะไรดี ผมเอาเพิ่มจำนวนดีกว่าเนาะ ได้เข้มๆไปเลยป่ะ กูระเบิดไม่เอาอะ นี่ครับ ทีมโล่ครับ คืนชีพ ทีมโล่คืนชีพมาแล้ว ทีมทอนครับ ตาหน้าผมอัพดาวแน่นอน แอบได้เปรียบ เพราะว่า stat เราก็ไม่ได้แย่เลย แล้วก็เกิดใหม่อีก เรียกตัวเพิ่ม ได้เล่น Lich King แล้วก็ได้ตัวแบบนี้มาผม happy มากๆเลย เขาตีเราตายนะ แต่เราก็จะเกิดใหม่ครับ เกิดใหม่รัวๆครับ ง่ายๆคือตายยากเหลือเกิน <laughs> เกิดใหม่แล้วก็ตีเขา อยากเล่นเมอร์ล็อกเหรอ เอาดาวไปนะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
ผมอัพดาวครับผม กำลังจะเจอกับอาเคีย อีกรอบหนึ่ง ผมเอาตัวลดดาวดีไหม ลดการอัพดาวอ่ะ หรือจะเอา buff ดี buff ก็ไม่ได้แย่นะ buff ก็ได้ มา2ตัวเลย buff ทั้งทีต้องเต็มที่ครับ
ลูกค้าข้าพอใจทุกคน ลูกค้าข้าพอใจทุกคน
โอเค อย่างน้อยดาวมันก็เยอะนะครับ ไว้ข้างหน้าเลย ตาหน้าผมอาจจะอัพดาวขายไปสักตัวหนึ่งใช้7ใช่ไหมล่ะ หรือว่าจะอัพดาวแล้วอยู่เฉยๆ ได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับว่าผมเจอตัวอะไร ถ้าผมเจอตัวที่สามารถรวมทองได้ ผมก็จะอัพดาวแล้วก็ freeze เพื่อไว้ค่อยหยิบมาตอนแบบดาวระดับสูง เราค่อยรวมร่างให้แบบหา tier 5หรือ tier 6ไปเลยดีกว่า แต่น่ารัก มาอาราเคีย มาเจอกัน ไหนดูซิบอร์ดเป็นยังไงบ้าง โอ้ พัฒนาขึ้นนี่ ยินดีด้วยครับ ผมเกิดใหม่อยู่แล้ว ผมไม่กลัวคุณหรอก จะไหวไหมเนี่ยเรา โอเค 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 ตีดีอยู่ ถ้าตีตัวขวาก็โอเคเลยอะแต่ไม่ไหวละ ทุกตัวต้องถล่มขวาแบบไม่มีเหตุผลอะ4ดาวด้วยสิ แข็งแกร่ง โดนมา8เลยครับ
การต่อสู้กำลังดุเดือด
ไม่เป็นไร ถือว่าดาวเขาเยอะ เราให้เขา ตอนนี้ผมอัพดาวดีกว่า refresh นั่นมันบัฟปีศาจนี่ แต่ผมคงจะไม่เอาอะนะ ตอนนี้ผมยอมสู้แบบนี้ไปก่อน และตาหน้าค่อยมาว่ากันใหม่ จริงๆเราแอบเล่นทีม pirate ได้นะ แต่ผมต้องหาแคทก้า เดี๋ยวเราลองดู เดี๋ยวลองดู หาแคทก้า หาหัวหน้าโจรสลัด pirate อะตัว6ดาว เนาะ แล้วก็ใช้เจ้านี่ คู่กับบารอน นี่คือ combo ครับ ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ก็ลองดูได้ ตัวนี้เริ่มมีความเป็น Elemental แล้วเขาต้องเล่น Elemental ครับ เขาถึงจะใช้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ เพราะทุกครั้งที่เขาเล่น Elemental ตัวที่3 จะลดการอัปเกรด ค่าอัปเกรดของลงเตรียมลง3เนี่ยเยอะ เราฆ่าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าต่อให้เราเกิดใหม่ได้เยอะๆ แต่ damage เรามันน้อยครับ damage เรามันต่ำ ก็อย่างน้อยพยายามลดดาวแล้วกันเนาะ พยายามลดดาวเนี่ยเหลือ1 2 แล้วเขา4ใช่ไหม เป็น6อ่ะ ไม่เป็นไร ดาวผมโอเคนิดๆ เท่ากับเขานั่นแหละ
แค่พ่ายแพ้แต่ไม่ถึงตาย มันจะทำให้เจ้าแกร่งขึ้น
อัพดาวไปดีไหมนะ มันไม่มีตัวอะไรให้หยิบนะสิ ผม refresh สักครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่มีจริงๆผมอัพดาวไปเลย อุ้ย มันมีนะสิ โซจักเลอร์
แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
หลีกที ได้อีก2ครั้งด้วยซ้ำ อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเจ้านี่ minion โดนทอนโดนโจมตีก็จะบวก มันก็แรงไม่เลวนะ ดังนั้นมีทอนเยอะด้วยสิ ผมว่าเจ้านี่น่าจะช่วยต้นเกมได้ดี ไอ้ยะ ได้ตัวดีๆทั้งนั้นเลย แผ่ขยาย แล้วก็ใส่ความสามารถให้ก่อน แล้วให้ปีศาจตายซะ เท่านั้นแหละ โอเค ตาหน้าเรารวมทองได้ด้วย
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
หา6ดาวสีทองมันเลย มาสู้กัน คุณตีผมผมก็ buff attack อะครับ ทำให้ฆ่าคุณได้ ยิงด้วย พยายามยิงครับ พยายามสู้ครับ บวกครับผม เกิดใหม่ ตีครับ ตายปีศาจตายยิงครับ บวกครับผม ตีปีศาจตายยิงครับ บวกครับผม ปีศาจตายยิงครับ แล้วปีศาจขึ้นก่อนด้วย โอเค ยิงดี ตีดี ใช้ได้ โอเค ถ้าอย่างนี้แหลมเลย <laughs> ยิงปิ้ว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  คุณเกือบนะเนี่ย โดนไป10แทก สวยงาม
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
เอาอะไรดีนะ ลดลง2ก็ได้นะ เดี๋ยวรีบใช้ให้ไวเลย6ดาวมา
ลูกค้าข้าพอใจทุกคน
ไหนดูสิ ว้าได้หัวหน้า pirate มาก็ได้ มีโซจักเลอร์เพิ่มให้ตัวหนึ่งด้วยนะ แต่ผมไม่เอาเนาะ โอ้ใส่ผิดตัว ช่างมัน ได้อยู่ ได้หมดแหละตอนเนี้ย ได้หัวหน้า pirate มัน1ละ1 EA เขาตีแล้วก็จะ buff เยอะนะผมว่ามัน buff ตั้ง 2-1 เมื่อก่อน buff แค่ 1-1 มันเลยดูไม่ค่อยจี๊ดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ buff เยอะจี๊ดเลยครับ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
จี๊ดมากด้วย ตีเขาซะ โอ้โหกลายเป็นแปดพอดีครับฆ่าได้แบบน่ารัก buff อย่างนั้นเหรอ มาตีผมคืนมา buff ครับเป็นไงเป็นยังไง ต้องให้ทอนถูกตีอ่ะมันถึงจะใช้ได้ เกิดไหม ยิงดีครับยิงดีใช้ได้เลยเกิดใหม่อยู่ดี ดาวเต็มด้วย6 7 8 9 12 15แค่ดาว on board ก็ชนะละ ปลิดชีพครับ First blood สำหรับผม
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
มีความเป็น pirate ละเริ่มมีความเป็น pirate แต่เจ้านี้ก็ร้ายไม่เลวนะ เอามาก่อนเอามาไว้ก่อน
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน
อยากให้ pirate มากเหรอแมวอะ คงจะอยากให้ pirate จริงๆนั่นแหละ แต่อย่างที่บอกครับแมวอะ แคทก้า อันเนี้ยเป็นหนึ่งในองค์ประกอบ หาบารอนอ่ะจะดีดีเลยล่ะ โอเค ผมใช้สิ่งนี้ช่วยให้ผมเอาชนะต้นเกมไปก่อน เนาะ เอาชนะต้นเกมไปด้วยการยิงปิ้ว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 เพิ่มทอน buff ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนรูปแบบในภายหลัง ผมต้องให้พวกที่ไม่ค่อยแข็งแกร่งพวกนี้ตายก่อน ใช่เพราะว่าให้39มันเกิดมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จะได้มีลูกน้องเพิ่มแล้วก็มีดีไวชิลไม่ใช่สิมีทอนเต็มเลย เจ้านี่ได้ใช้ความสามารถคุ้มค่าหน่อยอาวุธแห่งอาณาจักรครับ ทีมทอนว่ายา40 44หวังว่ามันคงจะไม่ตีเจ้านี่ก่อนนะโอเคมันตีตัวนั้นก่อนโอเคไม่มีปัญหา ไอ้ยะโดนซะแล้วแต่ไม่ตายครับโชคดี เจ้านั้นร้ายมากเลยทุกครั้งที่ทอนตายอ่ะโอ้โหมันตีดีจริงๆเลยมันเร็วไปอ่ะสิเพราะว่าลูกน้องจะเกิดมาแล้วผมจะไม่ได้รับการบัฟใดๆทั้งสิ้นไง มันตีเร็วไปนิดนึง โอ้ผมแพ้นะเนี่ย ไม่มีทางเลยเพราะว่าที่เหลือไม่ไหวละ ที่เหลือไม่ไหวจะเคลียร์ครับ ผมก็พยายามแล้วเนาะ ไอ้เจ้านั่นอ่ะบัฟเยอะเลยทอนตรึม ยิงผิดตัวเต็มๆโอ้โหบัฟกระจุยกระจายจริงๆเลย ผมว่าแล้วมันต้องตีตัวนั้นถ้าตามดวงของผมอะ โอ้โหตอนนี้ผมเจ็บหนัก14โดนทีร่วงกราว เจ็บหนักจริงอะติด top four แล้วอย่างน้อยก็ติด top four ได้เยอะ
กลับมาข้างนอกเป็นไงบ้าง
แต่เราเจอที่หนึ่งนี่นะสิผมว่าจะไม่ไหวก็ไอ้ตรงจุดนี้เนี่ยแหละ refresh ดู หาอะไรที่แบบว่ามันไปด้วยกันได้ มันแอบได้นิดนิดนิดนะทุกคนตอนเนี้ย
เอาเลย
หาบารอนอะถ้าหาบารอนเจอคือแบบ อุ้ยได้แคทก้าแฮะ เจ้านี่แอบสำคัญอยู่ ผมว่าแคทก้าเนี่ยแหละจะเป็นตัวทำลายเราเอง กับทอน on board ทั้งหลายพวกเนี้ย
ข้าชอบโตปืนจังเลย
ทอนมันเยอะไป
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนาเป็นหนึ่งเดียวเพื่อนา
ขอให้ซื้อทันโอเค
กำลังไปได้สวยเลยนะ
แต่ก็ weak อยู่ดีอะ weak อยู่ดีอะ weak มากเลยอะ คือนี่คือมีความพยายามแล้วนะผมอะ ผมตี2ทีด้วย ดีไวชิลนะ ดีไวชิลนะ อีกทีหนึ่งไหมตีอีกทีหนึ่งไหมความสามารถของเขาอะ โอ้โหดีไวชิล เต็มที่ครับเต็มบอร์ด โอ้โหช็อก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  นั่นมันแย่งบอร์ดผมอะอย่างที่บอกเลย โอ้โหมันแย่งบอร์ดจริงๆนั่นแหละ โอ้โหดีไวชิลเต็มไปหมดแล้ว โอ้โห โอ้โหสวนคืนแบบสวยงามอีกอย่าบอกนะโอ้จบ อย่างนี้ผมจบละไม่มีทางละ เศร้ามากเลยมันแย่งบอร์ดอะ แต่ถ้าผมไม่เริ่มก่อนก็แย่อยู่ดีอะแพ้ หน่อยแน่ไม่สำเร็จ โอ้ได้แค่ที่4เองอะเกือบจะได้แล้วเจ้านี่มันแย่งบอร์ดผมอะ <laughs> ก็มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรได้ที่4ก็ ยังถือว่าแอบโอเคนิดๆเนาะ ว้า
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เศร้าเศร้าไม่สุดยอดครับบ๊อบ
กดดันต่อไปนะ
ถอยไปเจ้าบ๊อบ เอาละครับทุกคนก็ ไม่ได้ดีที่สุดนะยอมรับเลยอะแต่ก็ เกือบจะดีแล้วอีกนิดนึงเท่านั้นแหละ มันดันเกิดขึ้นมาเพิ่มทำให้บอร์ดของไอ้เจ้าตัวโจรสลัดของผมมันเกิดมาไม่เยอะ นั่นเป็นปัญหาของผมจริงๆผมต้องทำให้บอร์ดน้อยๆ แต่มันก็จะได้ตีก่อนมันก็ต้องไปใส่ทอนให้กับเจ้าตัวโจรสลัดตัวหน้านั่นแหละมันถึงจะทำได้ อะแต่ก็ไม่เป็นไรได้อย่างนี้ผมก็ถือว่า ผ่านอยู่นิดนึงติด top 4ใช้ได้ครับผมเอาละครับทุกคน แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะครับ ส่วนผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อนไว้เจอใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับผม